สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆว่าแปลกไหมครับ มีทีมฟุตบอลทีมหนึ่งคว้าแชมป์ระดับประเทศได้ ล้างอาถรรพ์ที่รอคอยมานาน แต่แทนที่คนจะยินดี กลับเงียบกริบ สปอตไลท์ทุกดวงกลับส่องไปที่ทีมแพ้ วันนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆคุยเรื่องแชมป์ที่ถูกลืมครับ เรื่องของโรงเรียนอบจ.ชัยนาท เรื่องมันเริ่มจากนัดชิงฟุตบอล7สี แชมป์กีฬา 7 HD ที่เพิ่งจบไป ที่สนามศุภชลาศัยแทบแตกอบจ.ชัยนาทเจอกับโรงเรียนหมอนทองวิทยา แล้วเพื่อนๆก็คงจะพอจะรู้กระแสใช่ไหมครับ สังคมเทใจไปให้หมอนทองวิทยาหมดเลย พวกเขาคือทีมม้ามืด จอมล้มยักษ์ ทีมภูธรจากฉะเชิงเทราที่สู้สุดใจ ในขณะที่อบจ.ชัยนาทเนี่ยถูกมองในฐานะทีมเต็ง เป็นอะคาเดมี่ของสโมสรอาชีพอย่างชัยนาทฮอร์นบิล พอเกมจบอบจ.ชัยนาทที่เคยอกหักในนัดชิงเมื่อ 2 ปีก่อนกลับมาพลิกแซงชนะ 2-1 คว้าแชมป์สมัยแรกไปครองได้สำเร็จ แต่เพื่อนๆครับ แทนที่คนจะยินดีกับแชมป์ดราม่าเกิดครับ มันระเบิดในโซเชียลเลย มีเพจฟุตบอลใหญ่อย่างเพจไทยลีกดันไปโพสต์ทำนองว่ามีครั้งไหนในประวัติศาสตร์ที่ทีมอันดับ 2 ถูกจดจำมากกว่าอันดับ 1 โห ทัวร์ลงเละครับ ว่าเป็นการโพสต์ที่ไม่ให้เกียรติทีมแชมป์อย่างอบจ.ชัยนาทสุดท้ายก็ต้องลบโพสต์หนีไป แต่ที่พีคกว่านั้นคืออะไรครับ แม้แต่เพจของอบจ.ชัยนาทเอง ก็ดันไปโพสต์อะไรบางอย่าง ที่อ้างอิงถึงทีมหมอนทอง จนคนเข้าไปคอมเมนต์เดือด แล้วก็ต้องลบโพสต์หนีไปเหมือนกัน เพื่อนๆคิดดูว่ากระแสมันใจร้ายกับเด็กๆ ทีมแชมป์ขนาดไหน จนถึงขั้นที่ว่าสตาฟโค้ชของอบจ.ชัยนาทต้องเก็บโทรศัพท์นักกีฬาทุกคนครับ วงในเขาบอกว่าเมื่อมันใจร้ายกับหนู ก็อย่าไปดูมันลูก คือต้องปกป้องจิตใจเด็กๆ จากโลกโซเชียล ทั้งๆที่พวกเขาคือแชมป์นะครับ แต่ทีนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆมองอีกมุมครับ ผมว่าลึกๆแล้วอบจ.ชัยนาทอาจจะไม่ได้แบกรับความกดดันนี้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะเป้าหมายของพวกเขามันอาจจะไม่ใช่ถ้วยแชมป์ตั้งแต่แรก เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าโรงเรียนอบจ.ชัยนาทคืออะคาเดมี่ที่เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลที่ก่อตั้งโดยวิสัยทัศน์ของเสี่ยแฮงอนุชานาคาศัย ปรัชญาของพวกเขาชัดเจนมากครับ คือฟุตบอลสร้างคน ฟุตบอลสร้างอนาคต ผู้อำนวยการอะคาเดมี่เขาบอกเองเลยว่า เขาไม่ได้ต้องการล่าแชมป์แต่เขาต้องการสร้างคน และในทัวร์นาเมนต์นี้มันมีชัยชนะที่แท้จริงของพวกเขาซ่อนอยู่ครับ ชัยชนะที่สำคัญกว่าถ้วยหรือกระแสดราม่าใด ๆ ทั้งสิ้น เพื่อนๆเห็นกัปตันบิ๊กภัยยักษ์ศรีพนมไหมครับ กัปตันทีมเบอร์ 10 ของอบจ.ชัยนาทที่เป็นนักเตะดีกรีทีมชาติสปปลาว U19 และเป็นนักเตะต่างชาติคนแรกที่ได้ MVP ของรายการฟุตบอล7สีนี้ ข่าวล่าสุดคืออะไรครับ ข่าวล่าสุดคือประธานสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลออกมายืนยันเองเลยนะครับว่าภัยยักษ์มีโอกาสสูงมาก ที่จะถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของนกใหญ่พิฆาตในช่วงเลกที่ 2 ของไทยลีก 2 นี้ทันที นี่ไงครับ นี่คือชัยชนะที่แท้จริงของพวกเขา ในขณะที่โซเชียลกำลังเถียงกันว่า ใครคือแชมป์ที่ถูกจดจำ อบจ.ชัยนาทเขากำลังสร้างคน และส่งนักเตะ MVP ของเขาเข้าสู่ลีกอาชีพได้สำเร็จ นี่คือผลผลิตที่จับต้องได้ครับ ไม่ใช่แค่พายักนะ แต่ยังมีรุ่นพี่คนอื่นๆ ที่ไปถึงทีมชาติ U23 หรือเล่นในไทยลีก 1 มาแล้ว มันน่าแปลกนะครับ เรื่องราวของแชมป์ที่ถูกลืมเนี่ย มันเหมือนเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยของสโมสรนี้ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าชัยนาทฮอร์นบิลทีมชุดใหญ่เนี่ย แชมป์เมเจอร์รายการเดียวของพวกเขาคือช้าง FA คัพ 2016 แต่พวกเขาได้แชมป์นั้นมาจากการจับสลากนะครับ เพราะปีนั้นสมาคมยุติการแข่งขันทั้งหมดเพื่อถวายความอาลัย ทีมแม่ก็เคยเป็นแชมป์ที่ไม่ได้แข่ง มาวันนี้ทีมลูกก็เป็นแชมป์ที่เกือบไม่ถูกจดจำ มันคือมรดกแห่งการต่อสู้กับความกดดันที่สโมสรนี้ต้องเจอมาตลอด แต่สุดท้ายไม่ว่าใครจะลืมแชมป์เจ็ดสีครั้งนี้ ผมเชื่อว่าระบบของชัยนาทฮอร์นบิลจะไม่ลืมครับ เพราะภารกิจสร้างคนของพวกเขาเพิ่งจะสำเร็จไปอีกหนึ่งก้าว และตอนนี้นักเตะคนนั้นก็กำลังจะได้ไปช่วยทีมชุดใหญ่ที่กำลังลุ้นเลื่อนชั้นกลับไทยลีก 1 อยู่ในขณะนี้ครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ การสร้างคนหรือถ้วยแชมป์อะไรสำคัญกว่ากัน คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ